ก็ในผลิตภัณฑ์ของชุมชนต้นแบบ หมู่ที่ 8 บ้านไทยเหนือ ก็คืออดีตผู้ใหญ่เลื่อย หอยแก้วนะครับ แกก็ยังอนุรักษ์ในเรื่องของหัตถกรรมจักสานพื้นบ้าน ในการสานอุปกรณ์ในการหาปลา เรียกว่าเจย ข้อง กระด้ง ถูกไหม น้าเลื่อย
กระด้ง
ซึ่งนี่น้าเลื่อยทำมากี่ปีแล้วครับนี่
ปี
ดังๆ
ปี 6 ปี 66
66 เนี่ยนะ ครับ
ปี 62
สินค้าเนี่ยตอนนี้ที่ได้ออกไปข้างนอกก็คือกับท้องตลาดตอนนี้ พอการไหม ของหาในชุมชนใช่ไหมครับนี่น้าเลื่อย
ในชุมชน
ในชุมชนนะ
ในชุมชน
ครับ ซึ่งอันนี้ก็สั่งไว้แล้วเลย
ก็สั่งเลย
สั่งแล้วใช่ไหมนะ
อันนี้ไปที่ ธ.ก.ส. เลย
อ๋อ ไปส่งให้กับ ธ.ก.ส.
ธ.ก.ส.
ซึ่งทีนี้ตามผู้ใหญ่เลื่อยอดีตนะ สินค้าตัวเนี้ยที่เราหาวัสดุนี่เราหาของหามาจากไหนครับนี่
ก็เด็กป่ามัน
ที่ในชุมชนเนี่ยนะ
ในชุมชน
ผลิตภัณฑ์
ในชุมชน ในชุมชน หวายไม้ไผ่กลุ่ม
หวายไม้ไผ่กลุ่ม ซึ่งอันนี้เป็นอะไร ต่างกลุ่มใช่ไหมครับนี่
กลุ่ม กลุ่ม
ถ้าพูดว่าความหมายว่ามันก็ดีเลยนะ ต่างกลุ่มนะ กลุ่มบ้านกลุ่มเรือนอะไรต่างกลุ่มนะ ซึ่งตัวนี้ทำเป็นอะไรครับตัวนี้
เจย
เจยนะ อ๋อ ถ้าคนภาษาบ้านๆ ก็น่าจะรู้จักเจย
ถ้าว่าภาษาเหนือก็เรียกนาง
ครับ อันนี้ครับผมก็ขอชื่นชมแกนะ คือผมก็นับถือ คือแกเป็นผู้นำหรือว่าแกนนำในชุมชน มาก็ได้แต่ไม่ แกก็ยังอนุรักษ์ในเรื่องของหัตถกรรมจักสาน ก็เป็นที่ว่าบุคคลที่น่ายกย่องสรรเสริญมากในชุมชน ก็แกพยายามส่งเสริมอาชีพ ซึ่งนี้มีคนได้มาเรียนรู้ไหม เด็กๆ ในชุมชนช่วงนี้
มาหลังแรกแต่ไม่ทำ
อ๋อ หลังแรกก็ยังไม่ค่อยทำกันนะ แต่ว่าอาจารย์น้าเลื่อยก็ดับร้อนให้ เข้าใจไหม ถ้าใครมาเรียนรู้นะ
ก็ได้
ดับร้อนให้ได้นะ ได้ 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 ผมวันนี้ก็แนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ในชุมชนก็มีหลายตัว ตั้งแต่เจย ข้อง อันนี้แค่เบื้องต้นครับ แนะนำครับ ขอบคุณมากครับผม
นึกว่าช่วย
ได้